ใครที่ยังลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ไม่ทันท่านทำใจเผื่อไว้หน่อยนะครับว่าเฟสหนึ่งนี้ท่านอาจจะลงไม่ทันจริงๆแล้วครับเพราะวันนี้คือ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกแปด ปรากฏว่าเขามีการดึงสิทธิ์กลับมาจากคนที่ขาดคุณสมบัติเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยแปด สิทธิ์เท่านั้นตอน หกโมงเช้าแล้วแน่นอนครับจำนวนแค่นี้ใช้เวลาไม่กี่วินาทีคนลงทะเบียนหมดเกลี้ยงเต็มเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นต่อไปสิ่งที่คุณทำได้ครับก็เดี๋ยวรอดู หกโมงเช้าของพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด ดูซิว่าจะมีสิทธิ์ที่โดนดึงกลับมาเนี่ยเหลือมากน้อยขนาดไหนแต่เชื่อได้ว่าแทบจะไม่เหลือแล้วครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปที่คุณต้องรอครับไปรอวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับเหตุผลเป็นเพราะว่าคนที่เขามีการสมัครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้วหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญก็คือพวกเขาจะต้องใช้เงินครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตอน ห้าทุ่มนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครใช้เงินครั้งแรกไม่ทันวันเวลาดังกล่าวสิทธิ์เหล่านั้นก็จะโดนดึงกลับมาให้คนอื่นเขาได้มีการลงทะเบียนได้นะครับเพราะฉะนั้นใครลงทะเบียนไม่ทันเดี๋ยวไปรอลุ้นเอาครับ หกโมงเช้าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด นะครับอีกหนึ่งขั้นตอนที่สามารถลุ้นได้ครับคือไปรอลุ้นโครงการคนละครึ่ง พลัส ในเฟสที่สองเลยครับซึ่งทางโฆษกรัฐบาลบอกว่าน่าจะให้สิทธิ์กับคนที่เขาพยายามไปสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังพยายามไปยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก่อนคนที่ไม่มีมือถือนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ตกหล่นในเฟสแรกก็น่าจะมีความสำคัญควรจะได้ในเฟสที่สองต่อไปก่อนใครเพื่อนเลยนะครับนอกจากนี้ครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ลงทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วจากนั้นระบบแจ้งมาว่าขอรอการตรวจสอบผลภายในสามวันเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยแจ้งมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าผ่าน notification ในแอปเป๋าตังครับคุณก็รอใช้เงินกันได้เลยครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด นี้ผ่าน G Wallet ในแอปเป๋าตังนะครับและก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าการแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส มานั้นเขาจะไม่มีการแนบลิงก์มาโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเป็น เอส เอ็ม เอส ที่มีการแนบลิงก์มาห้ามกดเพราะนั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแต่ว่าตอนนี้มีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนได้รับการแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าผ่านเป๋าตังมาเรียบร้อยแล้วบ้างรวมถึงท่านไหนยังลงทะเบียนไม่ทันทั้งๆที่คุณมีแอปเป๋าตังแล้วยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ